มาวินนี่วันนี้ เมนูอาหารเช้าแม่จะสอนวินนี่ เราก็จะสับไข่ พอแล้วค่ะ แล้วก็เกลือพริกไทย โอเคแล้วก็คลุกเลย แล้วก็ เอาวินจะทาเนยป่ะ ขนมปังนี่มันนิ่มมากเลยนะทาเบาๆ ก็เอาไข่ทาเลยวินนี่ ทาให้2แผ่นแค่นั้นพอแล้ววินนี่ เราก็ ซ้อนกันไป เพื่อความนุ่มนิ่มเราจะตัดขอบ โอเคมา เดี๋ยวออกมาก่อนนะ แฮมจัดเต็มครับ โอเค สวยป่ะ
ด้านนี้ปะ
หั่นเป็นแว่นไปเลยก็ได้
ด้านนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็วางตรงกลาง หนาไปครับโอเค Breakfast อันนี้พี่ออนเขาทำไว้ วันนี้กินอันไหน
อันไหนก็ได้
ได้ไหม
อร่อยค่ะ
Madame Tuang Inspiring Culinary.